วันนี้ลาบโคไทยขอเสนอหำวัวอูเพี้ยหอมๆแซ่บๆเลยนะครับ
หอดไข่มีหอดเอ็นบัดนี้โอ้ย อืม ทอดไข่ อืม อืม ป๊าดหอมไข่
หอมเลยนะ
หอมไข่
ดูครับนี่โหดูไข่หำวัวนะครับดูดิ ดูปลายครับดูโอ้ยเสือกออกเลย ดูดิ ดูไข่ครับนี่ดูเส้นเลือดเยอะแยะเลยนะครับดูดิ นี่ครับ ดูดิ นี่ครับ รสดี พริกผงชูรส ข้าวคั่ว เพี้ย ปลาร้า เลือด ดี หำอูเพี้ยข้นๆแบบนี้เลยนะครับหอมมากเมนูนี้นะครับอาร์ตเป็นตะหวานดีครับโอ
โอ้้ย อืม มาโคตรหวาน
โห
ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องหอดไข่มีหอดเอ็นบัดนี้โอ้ย แซ่บๆครับ อืม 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 ทอดไข่กระเทียมพริก อืม อืม ป๊าดหอมไข่
หอมอะไรนะ
หอมไข่
<laughs>
สุดท้ายครับสุดท้ายอืม อืม ตามน้ำตาม อืม
โอ้
อืม
โห
โคตรหอม ใครอยากมากินลาบก้อยคัดเนื้อดีๆต้องที่นี่เลยครับลาบโคไทยร้านเราตั้งอยู่แถวสนามบินอุดรธานีนะครับเลยบิ๊กซีขาเข้าทางอุดรนะครับผมติดกับบ้านกองน้ำหรือตรงข้ามกับแขวงการทางอุดรนะครับผมครับหยุดทุกวันจันทร์นะครับผมนอกนั้นเปิดนะครับไม่ยกเว้นวันพระนะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดใต้คลิปไว้นะครับผมอย่าลืมมากันนะครับบ๊ายบาย โคตรได้